คลื่นแม่เหล็ก ไฟฟ้าเป็นตัวนำ นำความรู้ต่างๆ วิชาต่างๆ ภาษาอังกฤษภาษาไทย คณิตศาสตร์ พิชคณิต ตรีโกณ นะครับ ฟิสิกส์ สาธารณสุข วิชาต่างๆ และคำสอนที่ออกจากพระโอษฐ์ ของพุทธองค์ ซึ่ง จะประกอบด้วยองค์ความรู้ต่างๆ นะครับ ซึ่งผ่านการรับรอง และยอมรับ ของสถาบัน ต่างๆ ที่มีมาตรฐาน หรือสถาบันที่ ประเทศ และโลกเรารับรอง ว่าเป็นวิชา เช่นวิชาภาษาอังกฤษภาษาไทย คณิตศาสตร์ ที่เรา ได้ เอ่อ เรียนในห้องเรียน นะครับ ก็เช่นเดียวกัน กับ คำสอนที่ออก จากพระโอษฐ์ของพุทธองค์ ก็มีอยู่ในคลิป YouTube อยู่ในคลิป Facebook TikTok หรือ อ่า สื่อสาร นะครับ พวกมีเดีย ต่างๆนะครับ ซึ่ง สิ่งที่สื่อมานะครับ ถ้าเป็นวิชามาตรฐาน ที่ได้รับการรับรอง นะครับ ก็จะประกอบด้วยองค์ความรู้ นะครับ เรียนแล้วก็ปฏิบัติ คือ มีทฤษฎีและ ปฏิบัติ เช่น แพทย์ วิศวะ นะครับ หรือวิชา เกี่ยวกับช่าง นะครับ ปัจจุบันก็มีทฤษฎีและก็ต้องออกไปปฏิบัติ นะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน นะครับ เช่นเดียวกัน การที่ จะ ได้ เรียนรู้ เกี่ยวกับคำสอน ที่ออกจากพระโอษฐ์ ของพุทธองค์หรือพุทธวจนะ ก็มีบัญญัติไว้ ในพระไตรปิฎก นะครับ ในพระไตรปิฎกก็จะใช้คำว่าดูก่อนอานนท์ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ดูก่อนโมคคัลลา ดูก่อนสารีบุตร อันนี้คือคำสอนที่ออกจากพระโอษฐ์ของพุทธองค์นะครับ แต่ถ้าเป็นอธิบายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำอธิบายของสาวกอธิบายความหมาย ที่ออกจากพระโอษฐ์ของพุทธองค์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งพุทธองค์ก็ไม่ให้เงี่ยหูฟัง ไม่ให้สดับนะครับ ฟัง ให้ฟังแต่คำสอนที่ออกจากพระโอษฐ์ของพุทธองค์เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็คือองค์ความรู้ที่ถูกต้อง